โอ้พี่น้อง บานี่อันหลังจากที่เกี่ยวไปแล้วให้หนึ่งอันนี้คือ ท่านได้เกี่ยวแล้วนี่ให้อันนี้ให้ติดเถียงหน้า เมื่อท่านได้เกี่ยวล่อล่อรถเกี่ยวอยู่แล้วตอนนี้ เง่าไปเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้านี่ละหน้าหนุ่ยซาผ้าแซ่บ พาพามาชมทุ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน้าหนุ่ยซาผ้าแซ่บ บ่หลายดอกพี่น้อง ก็หนีไปหนีกับสิบไร่ แล้วก็ฟังนั่งพูดอีกเท่าไหร่วะหกเห็นบ่ <laughs> ถามยายหน่อยแล้วจังรู้ งามบ่พี่น้องเขา อันนี้ต้นสูงคักบ้างพุ่น เนี่ย ต้นสูงคัก อ่อนซ่อนบ่ สุดลูกหูลูกตาดิพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆ อัน นานที่ปีหนดอกจังสิได้ออกมา มื้อนี้ออกมาเบิ่งรถเกี่ยวมาถ่ารถเกี่ยว รถเกี่ยวกับจังสิมาหอนยามใดย่านมันค่ำอยู่ แล้วพี่น้องเบิ่งพุ่นสุดพุ่นเลยเด้อนี่ สุดลูกหูลูกตา พุ่น ยาวจนหอดพูน พุ่นละ บาดที่นี่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งสิอยู่ฝั่งทางนั้น แมนเบิดยาวคือกัน ยาว จนหอดฟังพูดต้นไม้หลายๆยาวอ้อมมาหมดจนไปหอด เถียงหน้าน้อยทั้งนั้น อ่าก็เป็นเถียงอีกเถียงหนึ่ง อาสิพายางไปมันก็ไกลโพดเด้อพี่น้อง นั่นน่ะหมองเสาไฟฟ้าหมองเสาไฟ จากถนนมาหันละยาวไปพูนสุดหอดหมองกงไม้ป้าป้าพุ่น อันนั้นล่ะคือหน้าของอันคุณแม่ แต่ว่าในอนาคตก็สิเป็นของคุณลูกนี่ล่ะคิดว่า คันเล่าอันโอนให้เนาะ อันนี้ยาวไปพุ่นอีกพี่น้องอัน อีสานเขียวแม่อันน้ำล้นน้ำตกแม่น้ำตกอันส่วนโตไหมค่ะนั่นละอยู่พุ่นละ ไกลพุ่น ต้องย่างไปอีก มันแดดมันแดดพี่น้องตอนนี้ ถ้ารถเกี่ยวอย่างเดียวตอนนี้ เบื้องต้นเขา งามครับบ่พวกเจ้าว่า บ่ธรรมดา พิเศษแน่อยู่ หน้าคนพิเศษเนาะ เอา นี่นะพี่น้องพามาชม ทุ่ง ขณะนี้กับเวลา อันสิบเจ็ดนาฬิกาหาโมงแรงเนาะแต่แดดบักย่างคักเลยตอนนี้ ถ่ารถเกี่ยวกับป้าน้อย ถ้าบ่มากก็คงจะมือหลังพุ่นละพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้ว ออกมาเบิ่งเขาเจ้าก็ ยังค่าอีกหน้าหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอ่อนซ่อนบ่เขา สำนีเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาหอดหน้าเจ้าของข้างพี่ได้บัดนี้พี่น้อง ไปสิพายางไปเบิ่ง เงาเลยได้บัดนี้ นะมรดกตกทอดฮะเจียแม่โอนให้กันโอนบ่โอนให้ก็คือสิว่างัวก็เฮาหรอบัดนี้ แต่เบิ่งนะ งัวจะเองอ้าวงัวกะสุ ใจเย็นๆแต่งัวออกมาหน้าซื่อๆงัวกะห้องใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา แม่นบ่ได้เบิ่งเขาตัวข่อยงามบอกเจ้าว่า นี่แหละ ข้าวนุ้ยซ่าพาแซ่บเด้อพี่น้อง มาซอยขนเข่าซอยในเด้อผู้ใดว่าง เอฟ ซี ทั้งหลาย บ่ได้ดำยากนี่ว่านไปจังไดก็ขึ้นหน้าตัวข่อยอ่ะ บ่ต้องบ่ได้ใส่ปุ๋ย ทิ่มไปยังไงก็ขึ้นเพราะว่าหน้ามันคุม ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่ยากพี่น้องเป็นไดพวกเจ้าว่า เนี่ยแม่นเบิดเด้ไปฮอดพุ่น เบิ่งอีผ้ายางไปเบิ่งเด้อ มันบ่ธรรมดา มันพิเศษบ่แล้วมันบ่ธรรมดามันพิเศษ บาดที่นี่สิลงแขกได้บาดนี่หาได้บาดนี่หา ไผ อันฮักกันอีหลีให้มาขนเขาซอย เด้อพี่น้อง แล้วนี่ถารถเกี่ยวรถเกี่ยวท่านมา เง่าไปเบิดได้ได้พี่น้องพูน ว่ามันเว้าเล่นเด้ ที่อันว่างหันที่บอกไหมที่ยืนอยู่ไฮนั่นไหม อันนั้นไฮนั่นอันไฮเถียงหน้าหันบ่ ไฮเถียงหน้าหันเป็นบ่ ปุ่นทางปุ่นเป็นบ่อันนี้คือไฮฟังทางนี้ อันนี้นี่ เง่าไปหมดพุ่น ย่างไปบ่บ่บู้บ่ธรรมดาไกลอยู่ดิแต่ว่าก็สิกลับขึ้นแล้วล่ะบัดนี้มันไกลอีหลี พวกเจ้าคือวางใดนี่มาซอยไหวบ่เจ้า เอา มีซ้ำนี่ละมุ่นบ่หลายดอกมุ่นหน่อยๆแข็งๆว่าสิหาตื้มจักร้อยไร่มันก็สิฮอดบ่บุพี่น้อง ซ้ำนี่เด้อจุ๊บๆ